สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ วันนี้เนาะ โอกาสดีนะคะ ขอไลฟ์สดนิดนึงนะคะใน Next Generation รุ่น XLT สีดำเนาะ เด่นๆ สวยๆ เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของ ซุ้มล้อนะคะ อันนี้เป็นซุ้มล้อแบบใหม่เนาะเพิ่งติดที่นี่ที่แรกเลย นะคะ จะเป็นทรง ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลย ยิงซิลิโคนให้อย่างดีนะคะใส่น้ำยาประสานให้ อันนี้ไม่หลุดไม่ร่อนแน่นอน แล้วก็จะมีเล่นลายสีออกแดงๆ เห็นไหม อันนี้ก็ทำให้รถดูสปอร์ต ซุ้มล้อดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะคะจะเห็นชัดเจนเลยสำหรับซุ้มล้อที่ติดใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ตัววัสดุเศษมันก็ยังอยู่ใกล้ๆกับตัวรถเลยเนาะสวยงามมากเท่มากนะคะ จะเข้ากับตัวสติกเกอร์ ลงตัวมากๆนะคะสำหรับสติกเกอร์ที่จัดเป็นรูปแรด ไรโนตัวนี้นะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงโทนแดง นะคะ เข้ากับซุ้มล้อมากๆ อันนี้เป็นซุ้มล้อแบบใหม่ นะคะที่ เราดีลกับร้านซัพพลายเออร์ที่มาติดให้เราถึงโชว์รูมนะคะ แล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นเราก็รับประกันเข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ ไฟ C-clamp เป็นไฟแบบ multifunction นะคะ จะมีการรวมแสง แล้วก็ทำให้ แสงรถ แสงไฟดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ตัวไฟ running daytime ตัวนี้เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่ม นี่เลยนะคะไฟตัดหมอกสไตล์ของเขาเลยค่ะ XLT สีเงินเงานะคะ ไฟเลี้ยว ตัวไฟตัดหมอกจะเลี้ยวตามพวงมาลัยของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นข้อพิเศษข้อดีของเขาด้วยเนาะ จะลดอุบัติเหตุลด ในมุมอับได้นะคะสำหรับตัวแสงสว่างใน ไฟตัดหมอกคันนี้นะคะ กระจังหน้าสวยงามมากนะคะ โดดเด่นเป็นสไตล์ของรวมถึงตัวตะแกรงด้านหน้านะคะ ที่สามารถระบายความร้อน ได้ดีมากๆด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ใครที่ กำลังมองหารถยนต์ของ Ford อยู่นะคะ แล้วชอบ สไตล์การแต่งต่างๆนะคะ หรือมีแบบหรือว่ามี ชุดแต่งแบบไหนอยากจะสอบถามเซลล์นะคะ ก็ ทักเข้ามาถามได้เลยนะคะแม็กยางตัวนี้นะคะ ถ้าใส่ เข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะไม่ เลยซุ้มล้อขึ้นมานะคะ เป็นยางขอบ 20 ยาง RT Offset ของเขาจะเป็นบวก 12 นะคะ จะไม่ล้นเป็นแม็กของเลนโซ่นะคะ อันนี้ไม่ต้องยก ไม่ต้องใส่รองก้อนนะคะ เป็นยาง RT ที่สามารถวิ่งได้กับ ทุกสภาพถนนนะคะ เรียบได้ ออฟโรดได้นะคะ ยาง RT ของเลนโซ่ด้วยเช่นกันนะคะ สติกเกอร์ลายต่างๆ อันนี้ลูกค้าก็สามารถ โฟกัสได้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาลายไหนเนาะ นะคะ ตัว body ของเขาจะสปอร์ตมาก จะดูเท่มากนะคะ ไฟเลี้ยวข้างสวยงามเนาะ รถล็อกกระจกจะพับ ออโต้เลยนะคะ ครอบโลโก้ก็ ชัดเจนค่ะ สีเงินเงาสไตล์ของ XLT นะคะ สติกเกอร์ลายแรดๆสวยๆนะคะ Next Gen ด้านหลัง ตัวสติกเกอร์ก็ทำให้เราสามารถเห็นความโป่งพองเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ก็เหมือนกับตัว Wide Body นี่เลย จะมีความโป่งพองเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว Wide Body ที่ไม่ต้องเสริมเพิ่มนะคะ Next Gen รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องไปทำให้เสียรถ ใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ มี ความโป่ง มาอยู่แล้วนะคะด้านหลังบ้าง สติกเกอร์ Ranger นะคะนี่ติดเสริมเข้าไป เนาะสวยงามนะ ทำให้รถดูสปอร์ตดูเท่ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น นะคะ ที่เหยียบขึ้นกระบะท้าย ยังใช้งานได้ ดีนะคะ ยังเป็นที่ต้องการของลูกค้าทุกๆท่าน ที่ต้องการเพิ่มเข้ามานะคะ ทาง Ford ก็จัดให้เรียบร้อยละ เสร็จจากรอบรถนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลนะ อยากได้ ชุดแต่งนะคะ สไตล์นี้อยากได้สติกเกอร์สไตล์นี้ อยากได้รถสไตล์นี้ แนวนี้ออฟโรดแบบนี้ ที่ไม่ต้องดัดแปลงตัวเครื่องยนต์ ไม่ต้องดัดแปลงตัว body รถนะคะ ก็ ทักเข้ามาถามรายละเอียดแอมได้นะคะแอมยินดีจะให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็จะแนะนำข้อเสนอดีๆให้กับลูกค้าทุกท่าน ที่ทักเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมนะคะ หรือจะต่อสายตรงมาหาแอมเลยนะคะ 064 296 4964 นะ แอมรับทุกสายสนทนานะคะ เดี๋ยววันนี้แอม ลาไปก่อนนะคะ กับรถสวยๆ Next Generation รุ่น XLT ปี 2022 นะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปสวยๆ เท่ๆ ให้ลูกค้าได้ เยี่ยมชมกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ปิดไงวะ เบียร์ปิดยังไงอะ
ปิดแล้วพี่
ปิดไลฟ์สด
อ้าว เออว่ะของพี่แอมมันเป็นงี้วะ
ปิดตรงไหนอะ
นี่ได้เลยปะ
คลิกออกเลยไหม
ปึ๊บ
ไม่สุดเลยพี่
อ๋อ